สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ก็นำเสนอพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์หลังร่องสวน โดยพระสมเด็จชุดนี้ เนื้อพระมีส่วนผสมหลักคือ ผงปูนเปลือกหอยสุก และปูนเปลือกหอยดิบ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ผงกิตติยาคม พระสมเด็จวัดระฆังชุดนี้มีหลายสี สีเทาออกขาว สีน้ำตาล สีเทาออกดำ สีเขียว สีชมพูเข้ม เกือบแดง สีชมพูอ่อน สีชมพูเป็นสีประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอังคาร ซึ่งเป็นวันคล้ายวันราชสมภพของรัชกาลที่ 5 โดยสีชมพูได้มาจากสีแดงที่ทำเครื่องถ้วยชามเบญจรงค์ พระสมเด็จสีชมพูจึงเป็นพระเครื่องที่สร้างถวายเพื่อเฉลิมฉลองการขึ้นครองราชย์ของรัชกาลที่ 5 พ.ศ. 2411 ด้วยเหตุนี้เอง พระสมเด็จเนื้อปูนสุกปูนดิบ จะมีการพัฒนาของเนื้อผ้าอย่างเป็นระบบ โดยเนื้อปูนสุกคือปูนที่ถูกเผาแล้ว หรือปูนขาวที่กลายเป็นแคลเซียมออกไซด์เมื่อละลายน้ำจะเปลี่ยนเป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์หรือน้ำปูนใส เมื่อทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ บางส่วนจะตกตะกอนเป็นฝ้าขาว ตกตะกอนเป็นแผ่นที่เรียกว่าตะกัน ส่วนเนื้อปูนสุกจะมีการงอกของเนื้อพระในส่วนต่ำ ปูนดิบคือแคลเซียมคาร์บอเนตละลายน้ำ เมื่อตกผลึกจะเป็นแร่แคลไซต์สีขาวใสแบบเดียวกับผลึกหินอ่อน เนื้อปูนดิบจะมีการงอกบนส่วนนูนสูง มีการพัฒนาช้ากว่าปูนสึก มีการพัฒนาช้ากว่าปูนสุก ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ยกเครดิตให้ดร.แสวง รวยสูงนูน ที่อธิบายให้ฟัง ถ้าผิดพลาดประการใดเป็นความผิดของผม ที่จำมาผิดนะครับ เดี๋ยวมีรูปต่อไปให้พิจารณาการเกิดปูนสุกปูนดิบเป็นอย่างไรบ้าง รูปที่ใช้ มานำประกอบคำอธิบาย มาจากพระสมเด็จหลายองค์ ที่มีการพัฒนา การงอกของปูนสุกปูนดิบ ที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะ ซุ้มระฆังแบบหวายผ่าซี่ จะใช้หลักพิจารณา แบบของเดิมไม่ได้ ที่ว่า เนื้อพระด้านใน จะมีการม้วนตัวเข้าไป การงอกของเนื้อปูนสุกปูนดิบ ที่ทับซ้อนกัน ถ้าใช้หลักพิจารณา ว่า ซุ้มระฆังแบบ หวายผ่าซี่ ต้องม้วนตัวเข้าไปแบบนี้ จะนำมาใช้กับพระสมเด็จวัดระฆังชุดนี้ไม่ได้ แล้วจะทำให้พลาดโอกาส ที่จะได้พระสมเด็จ ชุดพิเศษแบบนี้ ปูนสุก จะงอกในส่วนต่ำ ส่วนปูนดิบ จะงอกในส่วนสูง ดูจากรูป ปูนสุกปูนดิบ ที่งอกทับซ้อนกัน ตรงนี้ส่วนนูน ของซุ้มระฆัง ที่มีปูนดิบงอก และมีตังอิ้วคุม สังเกตดูตังอิ้ว สังเกต เศษพระหัก เศษพระจะไม่เรียบ เพราะว่า มีการ งอกของปูนสุก ปูนดิบ งอกในส่วนนูน และมีตังอิ้วคุม คราบ ฝ้าขาวที่ตกตะกอน ด้านหลังองค์พระ ที่เป็นแบบ หลังล่องสวน มีการงอกของปูนสุกปูนดิบ ทับซ้อนกัน อย่างมหัศจรรย์ ยากต่อการเลียนแบบ มวลสารของเศษพระหัก มีการงอกของ ปูนสุกปูนดิบด้วย ส่วนนูนของซุ้มระฆัง มีการงอกของปูนดิบ และตังอิ้วคุม การงอกของปูนดิบ ในส่วนสูง และมีตังอิ้วคุม ปูนดิบที่งอกในส่วนสูง และมีตังอิ้วคุมเช่นกัน คราบน้ำรัก ในรอยแตกของผิวพระ ซึ่งในพระองค์อื่น จะเห็น เศษลักติดอยู่ด้วย ปูนสุกงอกในส่วนต่ำ ฐานชั้นที่3ตรงกลางมีการยุบตัว ทำให้ ปูนสุกงอกขึ้นมา ปูนดิบ งอกในส่วนสูง และมี ตังอิ้วคุม ถ้าพระโรงงาน จะทำปลอมเลียนแบบ คงจะเสียเวลาเป็นอย่างมาก และไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนขนาดนี้ พระสมเด็จวัดระฆัง นอกจากจะมีพระธาตุแล้ว ยังมีเถ้าอังคารด้วย เป็นเถ้าอังคารของพระอรหันต์ ที่ไม่ได้นำไปโปรยในแม่น้ำหรือทะเล ด้วยความแปลก และสงสัย จึง อธิษฐานจิต ก็สัมผัสกับ กระแสพลังได้ องค์พระเป็นส่วนนูนสูง มีการงอก ของปูนดิบ และตังอิ้วคุม ภาพนี้เหมือนภาพที่แล้ว ที่มีการงอกของเนื้อปูนดิบ บนส่วนยอดสูง และมีตังอิ้วคุม การงอกของปูนดิบในส่วนสูง และมีตังอิ้วคุม การงอกของเนื้อปูนสุก ในส่วนต่ำ เศษพระหักในบ่อน้ำตา มีการงอกของเนื้อปูนสุก ที่เห็นเป็นเม็ดเล็กๆและการปริแยกของฐานพระ และหรือ ฐานทั้งสามชั้น ส่วนใหญ่ จะปริแยกจุดใดจุดหนึ่ง คือไม่ปริแยกทั้งสามฐาน พร้อมกัน และจะเกิดในพระสมเด็จ ชุดนี้เป็นส่วนใหญ่ พระสมเด็จสีอื่น ยังไม่เคยเห็น การเกิดปูนสุก ในเศษพระหัก คราบปูนแคลเซียม หรือคราบตะกัน ดูการงอก ของปูนดิบ ในส่วนสูง และมีตังอิ้วคุม ด้านหลังองค์พระ ยากต่อการเลียนแบบ ศิลปะที่สวยงาม เกิดขึ้นในพระสมเด็จวัดระฆังเท่านั้น ความมหัศจรรย์ด้านหลัง ของพระสมเด็จวัดระฆัง ที่พระโรงงานทำไม่ได้ เห็นด้านหลังก็รู้แล้วว่า เป็นพระแท้ตาเปล่า